สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่นะคะ แกงนะคะ แกงอะไรเอ่ย แกงอะไรคะ
วันนี้ก็มีเมนู พิเศษเมนูพื้นบ้านนะครับ อันนี้นานๆทีได้ทำ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้กุ๊กนะคะ
ก็เป็น
อธิบายนะคะ
ก็เป็นแกง แกงอ่อมครับ คือแกงอ่อมหนังควาย ภาษาพื้นบ้าน เขาชอบกินกันนะครับ ทางอีสานหรือว่าทางเหนือเขา จะชอบเอามาแปลงเป็นอาหาร พื้นบ้านเวลา เวลา อาหารขาดในครัว หรือว่าเป็นอาหารนานๆทีกินครั้งหนึ่ง ก็ส่วนผสมก็มี
มีอะไรบ้างส่วนผสม
ตะไคร้พริกพริกแห้งพริกสดได้นะครับ คือมาโขลกตำใส่ตะไคร้แล้วก็ ลงหม้อ คั่ว น้ำน้อยๆใส่เครื่องปรุงแล้วก็
เอาน้ำขลุกขลิกเหรอ
น้ำขลุกขลิก
อ๋อ
แล้วก็ พอได้ที่แล้วก็ใส่ผักลงไป
อันนี้ อันนี้ใบอะไร
ปรุงรส
ใบหอมหอมนี่หอมหอมนี่ใบอะไร
มีส่วนผสมเป็นผักก็มีใบชะพูแล้วก็
อันนี้ใบชะพูนะคะเพื่อนๆ ใบชะพูเป็นเป็น
เพื่อแต่งแต่งกลิ่น
ที่เก็บมาจากหลังบ้านใช่ไหมใบชะพู
แต่งแต่ง หลังบ้าน
เป็นยารักษาโรคได้ด้วย แล้วก็เป็นผักได้ด้วยนะคะ ใบชะพูนะคะ ใส่เห็นใส่แล้วก็หอมหอมนะคะ ใบชะพูเนี่ยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบกินเนาะ ก็หอมนะคะ
ก็ทีนี้ก็เสร็จ
อันนี้ใส่อะไรคะ
อันนี้เป็นใบ
เอาใบกะเพราเนาะใส่กะเพราด้วยนะคะ
กะเพรา
เพื่อ
กะเพรา
หอมแล้วก็
อ่าแล้วก็ปิดแก๊ส
รสชาติเผ็ดนะคะ เพิ่มความเผ็ดเนาะ
แต่งกลิ่น แต่งกลิ่น
แต่งกิ่ง ใส่ผักอะไรบ้างคะน่ะ
กลิ่นกลิ่น มี ผักหัวยุ้ย แล้วก็ชะพูสองอย่าง
ผักหัวยุ้ยคือ เอ่อ
ผักกาดขาวอ่อน
ผักกาดขาว ผักลุยนะคะ ผักลุย ผักกาดขาว แล้วก็มีใบชะพู แล้วก็ใบกะเพรานะคะ ดอกกะเพรา อันนี้ก็ ปิดแก๊สแล้ว อันนี้ก็คือได้แล้วใช่ไหมคะ
ปิดแก๊ส อันนี้คือได้แล้วได้รสแล้ว
แต่ทาง
กินกับ
ทางบ้านทางบ้านเรานี่ก็ไม่ค่อยชอบกิน
อืม
แต่ว่าทางอีสานนี่ก็ชอบใช่ไหม ทางเหนือด้วยใช่ไหม
อ่าทางเหนือด้วย
อ๋อ เขาก็จะชอบเนาะ แต่ว่าบ้านเราก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะคะ
กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้นะครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็คือแกงนะคะ
แกงอ่อม
แกงอ่อมหนัง
หนังควาย
หนังควายนะคะ
แกงอ่อมหนังควาย
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ